สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube เพื่อนเกษตรแชร์ข่าว พาดหัวข้อข่าวสำหรับวันนี้นะครับ อุตมะถกด่วนแจกเงินเกษตรกร เก้า ล้านคน ย้ำให้เป็นเงินสด ขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ฉบับลงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที อุตมะหารือธกสถกตัวเลขแจกเงินเกษตรกร เก้า ล้านคน เผยกำลังดูตัวเลขเหมาะสมว่าจะเป็น สามหมื่น บาทหรือไม่ ย้ำให้เป็นเงินสด เสริมสภาพคล่อง ที่กระทรวงการคลังนายอุตมะเสวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า เรียกประชุมธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือถึงการจ่ายเงินให้เกษตรกร โดยเบื้องต้นมีตัวเลขให้ประมาณ เก้า ล้านครัวเรือน มาจากตัวเลขเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงตัวเลขจากธกส ขณะนี้กำลังดูตัวเลขที่เหมาะสม ยังไม่สรุปว่าจะเป็นตัวเลข สามหมื่น ต่อครัวเรือนหรือไม่ แต่แนวทางคือจ่ายเงินสดให้เกษตรกรโดยตรงเหมือนในอดีตที่เคยจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อช่วยเหลือสภาพคล่อง นายอุตมะกล่าวว่าพยายามสรุปให้เร็วที่สุด ส่วนจะทำได้ภายในเดือนเมษายนหรือไม่คงยังตอบไม่ได้ เพราะมาตรการนี้เป็นหนึ่งในมาตรการที่จะเสนอขอใช้งบจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งจะดูแลให้รอบคอบรัดกุมและให้ครอบคลุมเกษตรกรทุกคน นอกจากนี้จะมีมาตรการอื่นๆมาเสริมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเช่นการช่วยเหลือชาวนา นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับเกษตรกรที่พลาดโอกาสในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งรัฐบาลก็เล็งที่จะจ่ายเงินก้อนให้กับเกษตรกรเช่นกัน ส่วนระยะเวลาเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นจะต้องติดตามข่าวต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ